โอ้สวัสดีนะครับก็พบกับพวกเรา เอ็ม เอ็ม จี กันอีกรอบหนึ่งที่ห่างหายกันมานานนะครับ แล้วก็ผมก็มีข่าวดีจะมาบอกว่า คุณซีซ่าพูดได้แล้วนะครับ ตอนนี้ขอเสียงนะครับ ไม่ได้ยินครับ
ฮัลโหล
โอเค <laughs> ได้ยินแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Dragon Nest ให้ดูกัน
เร็วๆเหอะ
โอเค
เมืองไทยจะกลายเป็น มังกร
เอาใกล้ๆปากสิครับ ไม่ได้ยินครับ
เมืองไทยกลายเป็นก่อน
สะดุดครับ เสียงคุณสะดุดครับ โอเค เอาละครับ ดวลกันระหว่างผมกับคุณซีซ่านะครับ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ แล้วคุณอยู่ไหนเนี่ย
ทำไมผมสีขาว
ซ่อนครับซ่อน นี่คือการซ่อนศัตรู ไว้ให้เขารู้ตัว
แล้ว
มึงรู้ตัวไหมวะเฮ้ย
วิ่ง
เฮ้ย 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 ใส่ไม่ยั้งครับ อะไรครับ โอ้โห โอ้โห โอ้ยอย่ายิง โอ้โห โอ้โห โอ้ย ตื่นดิวะ ดักหลัง เขาเรียกว่าดักหลัง เออ เออ เฮ้ย โอ้ ปัง เฮ้ย โอ้โห โอ้ เอ้ย ใส่คอมโบไม่ยากครับ เตะ โอ้โห หนีหนีหนี เฮ้ย อู้อู้ ยัดตี ลุยต่อครับ ศึกสิบสี่ เออ ผมจะได้แล้วครับ รอบที่สอง ลุยต่อครับ เออ อุ้ย โอ้โห โอ้ โอ้โห โอ้ เอ้ย นี่คือบางบัน เอ้ย เฮ้ย ลุย เอ้ย ปัง เอ้ย มึงตื่นมาครับ ตื่นมา อุ้ย อืม โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อะไรครับ อะไรครับ ไม่พูดเลยนะครับ
อะไร
เฮ้ยโอ้ย มาครับอือ มาครับมาครับเอ้ยโอ้โหบิน เอ้ย อุ้ยเอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ โอ้ยอุ้ยไม่ไหวแล้ว วิ่งครับวิ่งเอ้ย โอ้ยอืม ไม่ปล่อยให้ลุกครับ ซ้ำ ซ้ำไหมครับเอ้ย มาครับมาครับ แบกเอ้ยไม่โดนแล้วเตะแม่ง หวานแม่งเตะแม่ง เตะแม่ง หยามครับหยาม เตะอุ้ยเตะแม่งอืม
ก็ ชนะไหมวะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหน เอ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดนเอ้ย เตะครับเตะเตะ เอ้ย มันไม่ต่างอะไรเลยครับก็แค่ เวลโอ้โห เวลเหมือนกันแค่นั้นเองครับ แต่ความสามารถต่างกันนิดเดียว อย่าฆ่ากูเลย โอ้โหมึงโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหวิ่งดูเชิงอะดูเชิงเหรอ ดูเชิงเหรอ ดูเชิงเหรอ ดูเชิงใช่ไหม อุ้ยอืม แบกอ่ะ ตัวหลบ หมุนตัวหลบหมุนตัวหลบเหรอหมุนตัวหมุนตัวหลบหมุนตัวหมุนตัวหลบโอ้หมุนตัวหลบเออหมุนตัวหลบ โอ้ยอืม โอ้ เฮ้ยมึงเองอ้าวไม่โดนไม่โดนใช่ไหม skill skill เอ้ยไอ้หลบหลบเหรอเอ้ยหลบ ยังไม่ต้องแบง อุ้ย อะไรเนี่ย
ค้างเลย
บักเลยครับ เก็บอาวุธ
จะเก็บทำไม
ต่อครับต่อ เฮ้ยไปไหนแล้ว
เดินต่อ
กูอยู่นี่เอ้ย เอ้ย
เฮ้ยไปทางไหน
อยู่นี่เอ็ดอ่ะอ่ะโดนยิงอ่ะ เออ ใส่ไป ตี อุ้ยอุ้ยหลบไม่พ้นหลบไม่พ้นอุ้ยอืม เอ้ยแบกเตะเอ้ยอุ้ย หลบไม่พ้นหลบไม่พ้น หลบไม่พ้น มาครับผมขอแค่มาครับมาครับ ผมขอแค่มาครับ
มาทางไหน
ทางนี้เลยตรงๆเลยตรงเอ้ยไม่โดนว่ะเอ้ย เอ้ยเต็มชุดตึง เอ้ย เอ้ยอะไรวะ ชิบหายแล้ว
<laughs> ไปทางนั้นทำไมอ่ะ
งูอยู่นี่ไงเอ้ยอุ้ยไม่โดน
โอ้โห
เอ้ย วิ่งผ่านเหรอฮะ วิ่งผ่าน โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยอะไร
นี่
แบกอ้าวไม่ตายเว้ย ไม่ตายเหรอ
โอ้ ยังได้คนตาย
อืม ผมผมไม่เคยอ่อนให้เขาครับ
เหรอ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอ้ยโอ้โอ้ยอืม มีปัญหาโอ้โหโอ้ย เฮ้ยปังเขาให้ครับ ไม่ให้ครับไม่ให้ครับไม่เคยอ่อนครับ ไม่เคยอ่อนครับ ไม่เคยอ่อนไม่เคยอ่อน เฮ้ย เอ้ยไม่เคยอ่อน ไม่เคยอ่อน ไม่อุ้ยไม่เคยอ่อนให้นะ ครับ ไม่เคยอ่อนให้ ไม่เคย อ่อนให้ครับอืมไปคุยกันทำไมวะ เออเอ้ย
รอบสุดท้าย
ดูดูสกอร์ได้เลยนะผมฆ่าเขาทุกตาเลย รอบสุดท้ายจะผมจะเป็นไก่ให้เขาผมจะเป็นไก่ให้เขายิงเองครับ ผมจะวิ่งผ่านให้เขายิง โอ้ยอย่ายิงผมอือหือ โอ้โอ้อย่ายิงผม ผมผิดแล้วผมผิดแล้วนั่งก่อนนั่งนั่งดิ เอ้ยนั่งนั่งนั่ง โอ้โห โอ้ยอย่ายิงผมโอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าอย่า จะเต้นท่าแล้วพี่ดูโอ้ อย่ายิงผมวิ่งแล้วโอ้ยวิ่งไม่ได้อีกชิบหายแล้ว วิ่งกระโดดเออ เดี๋ยวละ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 อันนี้เอ้ย โอ้โหผมยืนเฉยๆครับให้ผมให้คุณคิวอะ
เอ้ย ค้าง
คุณปิดหน้าจอสิครับ
ค้าง
อืม อืม เฮ้ยเราอย่าไปทำร้ายเขาครับ คนค้างก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกันนะเว้ยอย่าไปทำร้ายเขา ตื่น <laughs> ก็ตื่นมาก็ยิงกันเลยนะโอ้โหโอ้ผมเป็นไก่ครับยืนนิ่งครับยืนนิ่ง เป็นไก่ครับเป็นไก่เออเออ ไปทางนั้น เดินอย่างไปรอครับมือเดินอย่างโอ้ มาดิ มา มาเลย มาโอ้มา มาเลย โอ้ โอ้ยบัง มาดิเอ้ย เอ้ย ไม่เคยอ่อนครับเอ้ย เลือดเหลือแค่นี้แล้วเออยังสู้ไม่ได้ใช่ไหม
เอ้ย ค้าง มึงไม่มีศักดิ์ศรีหรือไงวะ
มีครับผมมีศักดิ์ศรีตลอดครับ
มีเหรอ ฮะ เมื่อกี้เรียกว่าอะไร
ศักดิ์ศรีครับ
ใช่เหรอ
ครับ คุณหาผมไม่เจอครับผมว่าให้รางวัลคุณนะเฮ้ยอย่าโอ้ยสามเก้าแล้ว โอ้ยโอ้ คุณคุณชื่อศักดิ์ศรีมาอ้างครับ นะผมผมไม่ปล่อยคุณไว้แล้วครับตอนนี้ ไม่ปล่อยคุณไว้ อ่อนให้หนึ่งรอบแล้วครับไม่ปล่อยไว้แล้วครับ ไม่ปล่อยไว้แล้วครับ อะไรวะน่ะ เปล่าคนข้างบ้าน เดี๋ยวเขาเดี๋ยวคนข้างบ้านเขาจะด่าเอา มันตะโกนอยู่หน้าบ้านผมอะไอ้ลูกเป็นอะไร โอ้หมดตอมหมดตอมหมดตอมหมด ตอมอุ้ยอุ้ยอืม ไม่รังแกผู้หญิงครับไม่รังแกอ่ะโอ้โห โอ้โอ้บ่อยแล้วบ่อยแล้วไม่อยู่แล้ว เต้นท่าจัมบะ จัมบะจัมบะ จัมบะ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 โอเคพอละโอ้ โอ้อืม เอ้ยขวานผ่าดิน เอ้ยเออ
ค้าง ค้าง
อีกแล้วเหรอ
ค้าง ค้าง
พูดทำทำไมวะอือ
ค้าง
รู้แล้วว่ามันค้างพูดซ้ำทำไม ผมรอครับผมรอครับผมผมให้คุณใส่ skill เต็มที่เลยครับ
อุ้ยของผมแดง
มาผมให้คุณใส่ skill เต็มที่เลยครับ มาแล้วผมคุณจะมาท่าไหนผมผมให้
ทำไมจอมันดับบ่อยๆ
ไม่รู้ครับ
อ๋อ
เครื่องคอม
จอมันดับบ่อยๆ
คอมคุณคอมคุณไม่ไหวหรือเปล่าครับ
แล้ว
เวลาไม่คอยใครครับเร็วครับ
ไปถามเขาเองสิครับ
เล็งหัวไว้นะเต้น headshot ละเล็งหัวไว้
เดี๋ยวมา
เล็งหัวไว้ เล็งหัวไว้
มาเมื่อไหร่ บอกด้วย
มาแล้วมาแล้วครับ
มาเหรอ
คุณสามสิบวิแล้ว
ไปลูก
อยากจะฆ่าคน สิบแปดแล้ว สิบห้าแล้วสิบสี่แล้วสิบสามแล้ว
ก่อน พอยัง
ผมไม่ไหวแล้วผมจะจัดการคุณเอง ด้วยห้าสี่สามสองหนึ่งปัง
เฮ้ยมาพอดีเลย
โอ้คุณไม่ทันแล้วครับผมจัดการไปเรียบร้อยแล้ว เหลือสาม
มาแค่เมาส์
สามวินาทีสุดท้ายครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ